สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่นี่ไทยทีวีสีช่อง 3 แพร่ภาพออกอากาศด้วยส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีเครือข่ายต่างๆ ทั่วประเทศดังนี้นะครับ ภาคกลางและภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร รับสัญญาณได้ที่ช่อง UHF 32 สระแก้ว รับสัญญาณที่ช่อง 6 ระยอง รับสัญญาณที่ช่อง 6 ตราด รับสัญญาณที่ช่อง 7 และประจวบคีรีขันธ์รับสัญญาณที่ช่อง 6 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่น รับสัญญาณได้ที่ช่อง 7 นครราชสีมา รับสัญญาณที่ช่อง UHF 41 อุบลราชธานี รับสัญญาณที่ช่อง 6 สกลนคร รับสัญญาณที่ช่อง 7 เลย รับสัญญาณที่ช่อง 12 อุดรธานี รับสัญญาณที่ช่อง 12 สุรินทร์รับสัญญาณที่ช่อง 7 ภาคเหนือที่เชียงราย รับสัญญาณได้ที่ช่อง 8 เชียงใหม่ รับสัญญาณที่ช่อง UHF 46 แม่ฮ่องสอน รับสัญญาณที่ช่อง 6 น่าน รับสัญญาณที่ช่อง 7 แพร่ รับสัญญาณที่ช่อง 6 ลำปาง รับสัญญาณที่ช่อง 6 ตาก รับสัญญาณที่ช่อง 6 สุโขทัย รับสัญญาณที่ช่อง UHF 37 เพชรบูรณ์ รับสัญญาณที่ช่อง 11 และนครสวรรค์ รับสัญญาณที่ช่อง 6 ภาคใต้ที่ชุมพร รับสัญญาณที่ช่อง 11 ระนอง รับสัญญาณที่ช่อง 11 สุราษฎร์ธานี รับสัญญาณที่ช่อง 6 ยะลา รับสัญญาณที่ช่อง 9 นครศรีธรรมราช รับสัญญาณที่ช่อง 11 ภูเก็ต รับสัญญาณที่ช่อง 11 ตรัง รับสัญญาณที่ช่อง 6 สงขลา รับสัญญาณที่ช่อง UHF 38 สตูล รับสัญญาณที่ช่อง UHF 55 และพังงา รับสัญญาณที่ช่อง 6